สวัสดีวัยรุ่น เดี๋ยววันนี้มาดูชุด 110i Dream Super Cup นะครับผมบล็อกเครื่องตัวเก่าตัว S4 S5 นะ ตัวนี้จะเป็นไล่ข้างแคมนะครับผมนะครับ หรือว่าจะใช้เป็นลูกกำลังอัดก็ได้นะ ก็ได้ในชุดเดียวกันเลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรบ้าง ไล่ยังไงขี่สนุกขี่สนุกทนทน น้ำมันเครื่องไม่แห้ง ไม่มีอะไรเสียหายในเครื่องยนต์ขี่ไปเถอะใช้ไปเถอะ2-3 หมื่นโลสบายหมู่ๆอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ความเร็วก็ได้นะครับผมอยากได้ GPS ก็รถมีทรงลงยางลงขอบมีเบาะหน่อยหนึ่งก็ GPS 135 ถึง 138บางคันไล่ได้ถึง 142 เลยนะครับผมสำหรับแคมไล่ข้างแบบนี้นะครับผมหรือถ้าใส่ลูกกำลังอัดก็จะได้แรงบิดแรง torque ที่มาเร็วมาเร็วแรงแล้วก็เต็มเร็วนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าไล่ยังไงมีอะไรบ้างนะครับผมโอเค อ่ะก่อนอื่นก็ ขอบคุณวัยรุ่นนะครับผมอีกหนึ่งท่านนี่ วัยรุ่นสุรินทร์ทิมสุราแห่นะครับผมนี่นะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งให้สั่งเสร็จก็หายไปเลยนะครับผมเดี๋ยวไอ้วัยรุ่นที่ชอบสั่งของผมแล้วก็ ถามไม่กี่คำแล้วก็โอนเลยแล้วก็หายเลย เดี๋ยวต้องได้ของแถมยังสะสมใจแห่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่ให้อะไรเข้าไปนะครับ โอเค นะครับ และที่สำคัญนะครับ ผมบอกอย่างนี้ก่อนว่า ทุกชุดนะครับผมแนะนำว่าให้ตามงบเราขาดเหลืออะไรเราก็ตัดออกได้ในวิดีโอ สมมุติถ้าเราแคปวิดีโอที่พี่ลงมาเนี่ย เราก็บอกได้ว่าพี่ผมไม่เอาอันนี้ไม่เอาอันนี้ก็ตัดราคาออกไปได้ แต่ผมจะบอกราคาเต็มให้ก่อนนะ เพราะว่า มันเป็นมาตรฐานอยู่แล้วต้องบอกราคาเต็ม เดี๋ยว ว่าง่ายคุยง่ายนะครับ คุยกันรู้เรื่อง ถูกใจถูกคอเดี๋ยวพี่ลดให้เองประมาณนี้ ก่อนอื่นก็แน่นอนนะครับ อยากแรง แคมต้องมีนะครับผมรถถ้าสมบูรณ์นะครับ อย่างนี้ถ้ารถลูกไม่หลวมไม่หลวมอะไรแบบนี้รถยังสมบูรณ์ยังไง GPS 138ถึง142เป็นเรื่องปกติเลยนะ แต่ถ้ารถใช้งานมา 10,000 20,000 30,000 โลอ่ะ GPS ก็จะน้อยลงจะเหลือแค่ประมาณ 135ถึง138 แต่ว่าได้แรงบิดแรง torque ที่มาแรง นะครับผมแต่ว่าความแรงช่วงท้ายมันก็จะหายไปนิดนึง เพราะว่ามันหลวมไงนะครับกำลังอัดมันอาจจะหลุดไปได้จากร่องแหวน เพราะว่ารถเรามันใช้นานเลยโอเคประมาณนี้นะ แคมก็ตามสเปคเลยนะครับผมใส่ได้เลยนะครับผมลูกเดิมเนี่ยในชุดเนี้ยแคมไม่ต้องหลบวาล์วแล้วมีคำถามอีกว่าพี่แคมหลบวาล์วไม่หลบวาล์วต่างกันยังไง ผมบอกงี้ว่าคุยกันเรื่องลูกเดิมก่อน ถ้าลูกเดิมไม่ว่าจะเป็นรุ่นอะไรก็แล้วแต่ ถ้าสไตล์ของผมแคมของผมนะแคมของที่ร้านอะ ถ้าสมมุตินะครับรถเราเดิมๆเลยนะครับผมสดๆใหม่ๆ แคมที่ร้านของผมอะไม่จำเป็นต้องหลบวาล์วเมื่อก่อนผมก็เคยใช้แคมหลบวาล์วนะรถเดิมๆเลยเนี่ยก็ต้องหลบวาล์วหลบวาล์วมันแรงกว่าใช่เมื่อก่อนมันถูกต้องอย่างนั้น แต่ในนี้ วิวัฒนาการหรือการพัฒนาของแคมของผมอ่ะมันพัฒนาไปแล้ว แปลว่าถ้าลูกเดิมไม่จำเป็นต้องหลบวาล์วแล้วพอเข้าใจปะเพราะผมหามุมแคมได้ หาจุดหนีหัวลูกได้นะครับ ที่ระยะวาล์วที่วาล์วจะไปชนหัวลูกเนี่ยได้ แล้วก็ได้กำลังอัดได้ลิฟต์แคมที่เยอะที่สูงกว่า ได้กำลังอัดมากกว่านะครับ แรงบิดแรง torque ดีกว่า โดยที่ไม่ต้องหลบวาล์วอันนี้ให้เข้าใจกันนะ ง่ายไหม จบไป และอีกอย่างหนึ่งว่าพี่แล้วตกลงแคมหลบวาล์วหรือไม่หลบวาล์วอันไหนแรงกว่ากัน แน่นอน ถ้าเอาเทียบเท่าแล้ว ถ้าเป็นลูกเดิมก็ตามที่ผมบอกว่าไม่หลบวาล์วของผมแรงกว่า เพราะว่า แบบหลบวาล์วไม่ได้ใช้แล้ว เพราะว่ามันล้าหลังไปแล้ว แต่ถ้ารถเราอัพเป็นลูกกำลังอัดเมื่อไหร่ต้องหลบวาล์วแต่ถ้าเราอัพลูกขนาดขึ้นไปจาก standard ขึ้นไปเมื่อไหร่ยังไงก็ต้องหลบวาล์วอยู่แล้วเพราะว่า lift แคมองศาแคมที่มันสูงกว่ามันก็ต้องหลบวาล์วพอเข้าใจยังไม่ว่าจะเป็นลูกแต่งหรือไม่แต่งก็แล้วแต่ประมาณนี้นะตามสไตล์ของผมนะและก็สากลก็คือประมาณนี้หมดนะครับโอเค ต่อมาพี่แล้วสปริงวาล์วเนี่ย ลูกเดิมกำลังอัดเนี่ยต้องเปลี่ยนไหมผมบอกงี้ว่ารถถ้ารถใช้งานมานานแล้วควรจะเปลี่ยนเพราะมันล้าแล้วของเดิม standard เนี่ย แล้วคำถามที่2อีกว่า ยิ่งถ้า remap นะครับผมยังไงก็ต้องเปลี่ยน ต่อให้ยังไงก็ต้องเปลี่ยนจะให้ รอบไม่เกินก็จริง รอบสมมุติเราตั้งไว้ ขี่สนุกนะขี่มันขี่สนุกรอบ 10,000 กับ 200แต่อย่าลืมไปว่า รถมันนานแล้วถึงรอบมันจะไม่เกินที่สปริงวาล์วรับไหวแต่รถเราเมื่อมันมีแคมมีทุกอย่างแล้วรอบมันจะจัดอาจจะทำให้สปริงวาล์วเนี่ยปิดไม่ทัน มันก็เลยทำให้ร้องได้กรอกกรอกกรอกอะไรประมาณนี้นะครับหรือสปริงวาล์วมันล้าได้นี่คือคำตอบที่ชัดเจนต่อมา หัวฉีดกับเรือนอะไรต้องเปลี่ยนก่อนแน่นอนตามสไตล์รถแต่ง หัวฉีดต้องเปลี่ยนก่อนบางคนไปเปลี่ยนเรือนเลยนะครับผมใช้26เอง นี่26เองแคมท่อสเตอร์แคมไล่ข้างแคมกำลังอัดก็แล้วแต่นะครับผม26เองนะครับผม แก๊สน้ำมันนะครับผมไล่น้ำมัน แก๊ส95ในชุดนี้นะครับผมใช้หัวฉีดตัว J พอใช้ได้โอเค J จบนะครับผมจะกล่องเดิมหรือกล่อง remap ไม่ต้องไปจูนเก็บเลยถ้า J ตัวนี้ตามสเปคของมันนะครับส่วนคอลีก็แต่งให้ได้ให้มันรับกัน26มิล ตามขนาด ใบเรือนแล้วก็ลงมาที่คอลีทางเดินไอดีไอเสียถามว่า ถ้าไม่ขี้เกียจแต่งขัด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 เขม่าออกไปไอดีไอเสียแค่นั้นพอแล้วเบ้าฝาก็ขัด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 เอาดอกแต่งเจีย ออกไปแค่นั้นพอนะครับแต่ถ้าขี้เกียจ ก็ใส่ได้เลยเหมือนกันนะ แต่ยังไงอ่ะผมว่ารื้อออกมาแล้วถ้าเราคิดว่าเราจะหมกเม็ดอ่ะขัดขัดหน่อยนึงเอาข้าวเขม่าออกหน่อยนึงมันจะได้ ไหลลื่นไม่ติดคอ <laughs> ประมาณนี้ บางคนไปเปลี่ยนเรือนก่อนเป็นหัวฉีดแน่นอนรถมันอ่ะ standard อ่ะเดิมๆต่อให้มีแคมก็แล้วแต่ มันน้ำมันมันพอดีอยู่แล้ว นะครับแต่เราไปเปลี่ยนเรือนทำให้เรือนมันใหญ่อากาศมันเข้ามากกลายเป็นน้ำมันบางพอเข้าใจไหม ที่ต้องเปลี่ยนก็คือหัวฉีดมาก่อนหัวฉีดให้น้ำมันมันหนาติดหนาไว้สำหรับคนที่ไปไล่น้ำมัน E20 E85 หรือ9แก๊ส95ก็แล้วแต่เพื่อให้จุดระเบิดแรงนะครับผมเพราะมันมีแคมช่วยแล้ว ทีนี้ต่อมาก็คือใส่เรือนให้แบบเรากระแทกคันเร่งกันมันปาดเต็มมือเต็มติดมือนี่คือหลักการแล้วก็ท่อกรองเลดจะหมกกองนะครับอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องมีนะครับผมจะใส่ผ้ากรองเหมือนเดิมผ้ากรองอากาศเหมือนเดิมก็ได้แต่ก็ต้องมีเพราะว่าของเดิมมันตีบมากเพราะว่าของเดิมมันเหมาะสำหรับรถเดิมๆเขาทำมาอย่างนั้นพอเข้าใจไหม และต่อมาก็คือหวีกดคลัตช์ ความจริงรถนานขนาดนี้ผมก็ถามว่าน้องแผ่นคลัตช์น้องเปลี่ยน มาหรือยังนานแล้วหรือยังเขาบอกว่าเขาเพิ่งเปลี่ยนมาไม่นานผมก็เลยแนะนำว่า ถ้ารถเปลี่ยนมานานแล้ว แผ่นคลัตช์ต้องมีนะ แผ่นคลัตช์จะเป็นของเดิมของแต่งก็ต้องมีเพราะว่ามันนานแล้วต่อให้ใส่วีกดไปก็ใช้ได้ไม่นานเดี๋ยวมันก็ลื่นเหมือนเดิมพอเข้าใจไหมเพราะมันไม่ make sense มัน50 50อ่ะวีกด50วีกด50แผ่นคลัตช์50อ่ะแต่ถ้ารวมกันเราเปลี่ยนพร้อมกันมันก็จะดีเพราะเราลื้อออกมาแล้วไงพอเข้าใจป่ะ วีกดช่วยได้วีกดแต่งของผมเนี่ยตัวแข่งเลย ตัวที่ผมใช้แข่งเลยที่ได้ถ้วยได้รางวัลเนี่ยแบบไอ้ตัวนี้แหละ อย่าบอกว่าไอ้สีดำเหมือนกันเดี๋ยวไปซื้อ Shopee Lazada ไม่เหมือนกันนะครับผมคนละแบบนะ ไม่เหมือนกันโอเคทีนี้ ชุดนี้ ระยะวาล์วถ้าชอบเงียบก็ ID i 0.06 หรือ ID i 0.08 นะครับผมเลือกเอานะครับ2เบอร์นี้ แล้วมีคำถามว่าพี่ เดิมๆเนี่ยประเก็นฝาประเก็นกระดาษต้องถอดออกไหมจริงๆอ่ะ ถ้าอยากได้เพิ่มกำลังอัดมานิดนึง ประเก็นกระดาษทากาวถอดออกทากาวเอาประเก็นฝาก็ทากาวเอาถอดออกไปเลยแล้วก็ทากาวเอาก็ได้ นะครับผมแต่ถ้าเป็นรถใช้งานรถล่องอ่ะหาประเก็นกระดาษแล้วก็ประเก็นฝาของเดิมๆมาใส่แล้วก็ทากาวเอาเฉพาะประเก็นฝาก็จบนะ เพราะว่ามันนิดนึง ไอ้ถ้าเป็นรถแข่งมันใช่แต่ว่าถ้าเป็นรถทริปดันโลใช้งานแบบนี้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ยังไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่พอเข้าใจไหมแนะนำตามที่พี่ว่าดีกว่ามันดูหมกมากกว่าไงพอเข้าใจป่ะมันดูแบบ เฮ้ยเดิมๆเว้ยไม่ได้ทำอะไรเว้ยแล้วแคมของผมมันไม่ดังไงมันเงียบ แล้วก็ รถเขาใช้มาตั้ง 2-3 หมื่นโลแล้วผมก็เลยเดี๋ยวพี่แถมนี่ให้กันแล้วกันลูกสูบ หลบวาล์วให้เรียบร้อย ของใหม่นะครับผมนี่ลูกสูบไม่ใช่แค่ลูกนะเว้ยกิ๊บเกิบล็อก สลักอะไรครบได้ครบเลยนี่คือแถมให้ โอ้ใจป้ำเหลือเกินปกติเขาขายกันนะแต่พี่แถมให้นะครับเพราะว่า ให้มันดูสดใหม่หน่อยนึงเพราะผมถามว่าราคาของมันเนี้ยจริงๆแล้วมันเทียบเท่า จะทำ53ได้อยู่แล้วนะ ถ้ามีเสื้อลูกก็53แล้วนะแต่เขาบอกยังไงผมก็อยากได้เดิมๆเพราะว่าเดี๋ยวผมค่อยมาอัพทีหลังเขา ถือว่าเขาเหลือนะจริงๆมันทำ53ได้เลยนะราคาเนี้ยของมันหลายอย่างไงแต่เขาเลือกที่ทำแคมท่อผมเลยยืดหยุ่นของให้ว่าเดี๋ยววันหนึ่งน้องจะทำ53ก็เปลี่ยนแค่เสื้อลูกพอเพราะผมยืดหยุ่นพวกของพวกนี้ให้อยู่แล้วหัวชงหัวฉีดใช้ของชุดนี้ได้เลยยืดหยุ่นไว้ให้นะครับแต่ลูกผมแถมไปให้เพราะว่ามันจะได้สดใหม่หน่อยนะครับผมใส่ในเสื้อเดิมจริงถึงเสื้อมันจะใช้งานมานานแต่แหวนน่ะมันมีความล้าแน่นอนของเดิม standard ติดรถ 2-3 หมื่นโลแล้วถ้าเราเปลี่ยนไปอ่ะเปลี่ยนทั้งแหวนเปลี่ยนทั้งลูกเปลี่ยนทั้งสลักไปอ่ะแน่นอนแหวนมันมีปากทางของแหวน ที่กว้างกว่านะครับลูกมีความตึงของ 0.00 0.0005 เนี่ยมันมีความอ้วนนิดนึงเบ่งนิดนึงลูกสูบตัวเนี้ย มีความเบ่งนิดนึงมันก็เลยทำให้มีกำลังอัดได้ในเสื้อของเดิมนะครับผมแต่เสื้อของเดิมก็ดูให้ดีนะอย่าให้เป็นเส้นแบบลึกๆนะแต่ไม่น่าจะมีเพราะว่ารถเขาใช้งานปกติ อันนี้คือหลักการในการดูนะครับผมแล้วก็สเตอร์ยึดไว้เลยนะครับผมถ้าเป็นรถทริปล่องใช้งานโอ้ย Messenger 14 31 ไว้ก่อนเลยนะครับผมแต่ถ้าอยากจะเอา GPS หรือความเร็วอ่ะผมไล่กันอยู่อ่ะ14 28 14 28 นะครับผมสำหรับแคมท่อสเตอร์เนี่ยระยะ arm เดิมนะครับผมง่ายไหมวิ่งง่ายขี่สนุกแน่นอนนะครับผมแต่เราต้องเลือกเอาว่าเราจะเอาความเร็ว GPS ช่วงท้ายหรือว่าเราจะเอากำลังต้นเลือกเอานะครับ เพราะว่า มันได้อย่างเสียอย่างเพราะรถเราลูกเดิมเลย standard 50 มิลนะครับผมโอเค ก็ใครอยากสั่งอะไรก็ดูหน้าโปรไฟล์ต่อๆพิมพ์เฟซช่างตู่วัดหานหรือเพจช่างตู่วัดหาน WNracing นะ แล้วก็นะวะแล้วก็ฝากกดจะหัวใจแล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมไปแล้ววัยรุ่นโจโจ